สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา ติดตามดู ผลการฟัก ไข่ของไก่ พันธุ์ไฮบริดนะครับแต่ว่าฟัก ไข่ไก่ พันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับ แล้วก็มี ไข่ไก่ป่าอีก สามฟองนะครับ ครับ นี่จะมาส่องดูว่าไข่มี เชื้อหรือเปล่าครับผ่านมาประมาณ สิบวันนะครับ นี่ครับ มีเส้นเลือดอยู่นะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นตอนกลางวันครับตอนนี้ มองใบนี้เป็นผมใส่เครื่องหมาย สอง เอ็กซ์ คือ เป็นรอบใหม่ครับเพิ่งจะมาฟักเมื่อวานครับตรงนี้ยังไม่เห็น เชื้อนะครับ มาดูไข่ไก่ป่าครับ พอดีไปเห็นรัง ไข่ทิ้งไว้ที่ไร่นะครับ ก็เลยเก็บมาให้ แม่ไก่ ฟักต่อนะครับ แม่ไก่ป่าคงจะฟักมาก่อนแล้วนะครับเนี่ย สีดำ มาดูอีก ใบหนึ่งครับ อันนี้เป็น โรดไอแลนด์เรดนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ใบนี้มีมีดิ้นอยู่นะครับ แล้วเราก็จะมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะฟักออกมาเป็นตัวหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตาม ช่องใหม่ของเราด้วยครับติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ